อันนี้อะไรคะ อันนี้เรียกอะไรคะ
อมยิ้ม
อมยิ้ม รสชาติมันเป็นยังไง อมยิ้ม มันเป็นยังไง
อะไร
อร่อย ฟันผุไหมคะ
มือ
ไม่ผุจริงเหรอ เราแปรงฟันทุกเช้าไหม เราแปรงฟันทุกเช้าไหมคะ อะไรใช่หรือเปล่า
ใช่
ออมสินไปซื้อมาจากไหนคะ
ที่ตัก เอาต้อง
ซื้อจากโลตัส โลตัสอยู่ไกลไหม หรอ แล้วไปโลตัสแล้วได้อมยิ้มมาอันเดียวเหรอคะ โอ้ทำไมซื้อมาน้อยเทลา แล้วทำไมซื้อมาอันเดียวล่ะคะ
ขนมมันสาย
อะไรนะ
ขนมมันสาย
ขนมมั่นใจ อันนี้สีอะไร อมยิ้มสีอะไร
โอ้ยสีแดง
สีแดง แล้วข้างบนสีอะไร มันมี
สี
มันมีกี่สี
เหลือง
สีเหลือง อ๋อ สีเหลืองกับสีแดง
เหลืองกับสีแดง
โอ้กินเยอะได้ไหมคะ อมยิ้ม
ตา
จริงเหรอ วาย <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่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 